เฮ้ยยูอย่ามาแหยม Hey don't mess with my heart คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เนื้อหาบางตอนของเรื่องอาจจะไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง มีน้ำเสียงและการใช้ภาษากำกวม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละครสถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพ หรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการจะชี้นำชักจูงในเรื่องค่านิยมทางเพศใด ๆ ทั้งสิ้น บทที่ 15 ประตูที่ 15 แกงมาแกงกลับไม่โกง อ๋อ ณ วันสอบวิชาสุดท้ายของเด็กแพทย์ปีหนึ่ง วรัญยูยังคงนั่งหน้าซีด นิ้วมือจรดปากกาด้วยอาการสั่นเทา พยายามตั้งสติเขียนความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนมาตลอดช่วงเวลาหนึ่งเทอมลงบนกระดาษคำตอบอยู่หลายครั้ง ที่ยูต้องยกนิ้วขึ้นมาปิดปากเอาไว้ เพราะกลัวว่าเสียงจะเล็ดลอดออกมาให้ใครต่อใครในห้องได้ยิน แต่นั่นก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของเพื่อนสนิทอย่างโต๊สกับไบเบิลไปได้ กว่าความทรมานในห้องสอบจะเสร็จสิ้นลง วรัญยูก็ต้องหอบหายใจอย่างรวยรินไปพร้อมกับเพลิงแค้นที่ยังคงลุกโชนอยู่ภายนอก หลังจากส่งกระดาษข้อสอบว่าที่ยมทูตหนุ่มถึงกับต้องแนบหน้าพิงไปกับเสาปูนหน้าห้องด้วยอาการหมดแรง แก๊ก โตสเดินออกมาจากห้องโดยมีไบเบิลตามหลังออกมาอีกคน ตรงมาทางวรัญยูที่ยังคงมีใบหน้าซีดเซียว ราวกับคนอดหลับอดนอนมาหลายคืน นี่ยูไม่สบายหรือเปล่า เด็กหนุ่มรีบใช้หลังมือแนบมาที่หน้าผากของเพื่อนสนิท นิดหน่อยนะ แค่มึนๆหัว ยูรีบหลับตาลง พร้อมกับขมวดคิ้วขมุบขมิบปากหันหน้าบ่นเข้าหากำแพงด้วยเสียงที่เบาที่สุด พอสักทีเถอะนะ ฮะ ฮะ เสียงร้องของสองหนุ่มดังขึ้นด้วยสีหน้าสุดจะสงสัย แล้วหันมองตากันด้วยความงุนงง เปล่าหรอก ขอโทษทีนะโตสไบเบิล วรัญยูยกอุ้งมือทาบไปที่ดวงตาแล้วกดคลึงช้าๆ สอบตัวสุดท้ายก็เสร็จแล้ว พวกเราออกไปหาอะไรกินกันก่อนปิดเทอมยาวกันดีไหม เอาสิ แต่ก่อนอื่นขอให้ไอ้ไบเบิลมันไปขอยาพาราที่ห้องพยาบาลมาก่อนดีกว่า สีหน้าอยู่ตอนนี้ดูไม่ได้เลยนะ รู้ไหม เด็กหนุ่มรีบหันไปจ้องตาแฟนตัวเอง ในขณะที่ไบเบิลก็ชี้นิ้วไปที่หน้าตัวเองบ่นพึมพำว่า กูอีกแล้วเหรอ พร้อมกับส่ายหัวแล้วเดินไปห้องพยาบาลประจำตึกคณะ เออยู แล้วไม่สบายอย่างเนี้ยจะไปลงชุมชนช่วงปิดเทอมกับพวกรุ่นพี่ไหวเหรอ สบายมากโตส งานนี้ผมไปในฐานะสมาชิกชมรมถ่ายภาพนะ อีกอย่างพวกรุ่นพี่ปี 5ก็ไปกันเกือบหมด ถ้าพวกโตสไม่มีอะไรทำอยากจะไปด้วยกันไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะไปขอคุณแม่ให้ ขอถามไบเบิลมันก่อนนะ ว่าแต่สรุปว่าปีนี้เขาจัดลงชุมชนที่ไหนกันเหรอ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีแถวบ้านโต๊สนั่นแหละ เด็กหนุ่มได้แต่เม้มปากตัวแข็งทื่อด้วยแววตาตกใจ จนวรัญยูถึงกับขมวดคิ้ว เอื้อมมือไปจับที่แขนของเพื่อนคนนี้ นี่โต๊ส นายโอเคใช่ไหม ถ้าไม่สะดวกก็ไม่ต้องไปก็ได้นะ แม้วรัญยูจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จากการสังเกตสีหน้าท่าทางของเพื่อนคนนี้ เขาก็พอจะเดาได้ว่าโต๊สคงจะมีปัญหาอะไรกับที่บ้านอย่างนั้นเหรอมั้ง เปล่าหรอกยู เราแค่คิดถึงบ้านนิดหน่อยนะ บ้านที่เคยมีความทรงจำมากมาย รอยยิ้มบนใบหน้าของโต๊สเต็มไปด้วยความสุขและความทุกข์ระทม แบบที่ใครคนหนึ่งจะฝืนทำให้เห็นได้ ยู นายจะโกรธไหม สมมุติถ้าเพื่อนที่คิดว่าสนิทที่สุด แต่กลับคอยแทงข้างหลัง คอยทำร้ายนายมาตลอด ถามอะไรแบบนั้น ว่าที่ยมทูตหนุ่มไม่เข้าใจคำถามของคนตรงหน้าเอาซะเลย แต่พอเห็นแววตาที่ทำท่าจะร้องไห้ออกมาของโต๊ส ยูกลับดึงมือเข้ามากุมเอาไว้ แม้ว่ามือคู่นั้นจะเย็นเฉียบราวกับไม่มีเลือดเนื้ออยู่ภายใน โกรธสิ แต่ถ้าเป็นโต๊สผมสามารถให้อภัยได้นะ เพราะผมเชื่อว่านายคงมีเหตุผลที่ดีพอ แต่ก็อีกนั่นแหละ โต๊สไม่มีทางทำแบบนั้นกับผมอยู่แล้วล่ะ เราให้ยูสัญญาอะไรกับเราสักเรื่องได้ไหม น้ำตาเริ่มเอ่อนองออกมาช้าๆว่ามาสิ ถ้ายูจำเป็นต้องปกป้องคนที่ตัวเองรัก อย่าได้ลังเลหรือใจอ่อนเด็ดขาด แม้ว่าคนนั้นจะเป็น มับ เป็นไบเบิลที่บีบนิ้วลงบนไหล่ของโต๊สจนเขาต้องสะดุ้งโหยง เงยหน้ามองสายตาดุดันที่จับจ้องมา เอานี่ยากับน้ำ ไบเบิลส่งของทั้งหมดวางไว้ข้างตัวเด็กหนุ่ม พร้อมกับกระชากแขนโต๊สเข้ามาที่ตัว ขอโทษทีนะยู พอดีเพิ่งนึกได้ว่าต้องรีบกลับไปเก็บของที่ห้อง ถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยโทรคุยกันทีหลังแล้วกันนะ เรื่องไปกินข้าวนะ เด็กหนุ่มออกตัวเดินกระชากมือคนรักให้เดินตามแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นัก ปล่อยให้วรัญยูได้แต่งงงวยกับภาพตรงหน้า <laughs> ในที่สุดก้างขวางคอก็ไปกันหมดสักที สอบเสร็จแล้วก็รีบมาหาพ่อจ๋าได้แล้วนะ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วนะยู ภาพของพลังที่นอนบนเตียงสุดนุ่มในคอนโด แถมยังสวมใส่เพียงกางเกงบ็อกเซอร์กำลังนอนกอดหมอนข้างใบยาว พอสักทีเถอะน่าพลัง นายเนี่ยกวนจนเราทำข้อสอบไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย หูยพูดแบบนั้นไม่ถูกปะไหนข้อไหนมึงจำไม่ได้กูก็อุตส่าห์เปิดหนังสือช่วยแต่มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันบ้างสิวะ <laughs> แล้วทำไมต้องไปลูบเป้าตัวเองด้วยเล่า รู้ไหมว่าผมเกือบจะร้องออกมาตั้งหลายครั้งแล้วนะ เอาก็นอนอยู่บนเตียงถ้าไม่ให้สแครชลูกชายจะให้ทำอะไรเล่า ว่าจบพลังก็ล้วงมือเข้าไปใต้ร่มผ้าอีกครั้งจนวรัญยูถึงกับเกร็งนิ้วแน่น ยังไม่รีบมาอีกระยะที่ความรู้สึกของเราสองคนจะสื่อถึงกันคือเมื่ออยู่ห่างกันเกิน500 เมตรนะถ้ายังเล่นตัวอย่างนี้รับรองมึงได้เสร็จก่อนมาถึงห้องแน่อยู่ คอยดูนะผมเอานายตายแน่ จัดมาเลยจ้าแม่จ๋า ไบเบิลเดินลากข้อมือแฟนหนุ่มด้วยสีหน้าคล้ำงอภายในใจเต็มไปด้วยความโกรธถึงขีดสุด ทั้งที่เขาอยากจะปกป้องชีวิตของโต๊สให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่คนรักกลับปฏิเสธความทุ่มเททั้งหมดที่เขาเพียรทำมาตลอด กรับ โอ้ย เสียงร้องดังขึ้นจนไบเบิลถึงกับสะดุ้งตัวได้สติรีบคลายมือของเขาออกแล้วดึงข้อมือของโต๊สขึ้นมาดูรอยปริแตกกับเศษดินหลุดร่วงลงมาทีละเล็กทีละน้อยจนใบหน้าที่เคยโกรธเกรี้ยวต้องเปลี่ยนเป็นน้ำตาที่ไหลริน ออกมาทีละนิด เวลาที่มีมันเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว ขอโทษนะ เป็นอีกครั้งที่ไบเบิลดึงร่างของโต๊สเข้ามากอดเอาไว้ กูจะทวงทุกอย่างที่เคยเป็นของมึงกลับคืนมาให้ได้ เสียงสะอื้นดังแผ่วเบาหยดน้ำตาหลั่งรดลงบนปกคอเสื้อของแฟนหนุ่มในขณะที่โต๊สเองก็ได้แต่ยิ้มทั้งน้ำตาหนองหน้าเช่นกัน อุ้งมือของเด็กหนุ่มเกลี่ยไปตามแก้มของชายคนรัก ช่วงเวลาปีกว่าที่เราทั้งคู่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันมันเพียงพอสำหรับผมแล้ว พวกเราพอแค่นี้เถอะนะไบเบิลผมไม่อยากมีตัวตนอยู่ในโลกนี้ด้วยการทำร้ายเพื่อนหรือคนอื่นอีกแล้ว ถ้าไม่มีมึงกูก็อยู่ไม่ได้โต๊สอีกนิดเดียวเท่านั้นขอเพียงได้วิญญาณของพวกยมทูตอีกแค่คนเดียวมึงก็จะได้เป็นอิสระ การทำสัญญากับโลกมืดมีเงื่อนไขบางอย่างที่ต้องทำให้สำเร็จภายใน2 ปีเพื่อให้ดวงวิญญาณทั้งหมดของคนรักกลับคืนมาแม้ว่าตอนนี้ไบเบิลจะไม่ต้องการทำร้ายเพื่อนสนิทอย่างวรัญยูแล้วก็ตามแต่เหมือนโชคชะตากำลังเล่นตลกสิ่งที่พวกเขาต้องใช้ก็คือดวงวิญญาณของยมทูตหนึ่งตนซึ่งตลอดที่ผ่านมาพวกเขากลับไม่เคยเจอเลยสักครั้งจนกระทั่งได้มาพบกับวรัญยูชายเพียงคนเดียวที่มีความใกล้เคียงกับยมทูตมากที่สุด หลายครั้งที่ไบเบิลพยายามล้มเลิกความคิดทำร้ายวรัญยูแต่ช่วงเวลาหลังจากที่ได้เจอยูพวกเขาก็ไม่เคยพบเจอยมทูตตนอื่นอีก ถ้าเราไม่สามารถจัดการวรัญยูได้มึงจะต้องแตกสลายและไม่มีวันได้กลับมาอีกสิ่งที่กูกับต่ายทำมาทั้งหมดจะเสียเปล่าต่ายเองก็ต้องติดอยู่ในโลกมืดไม่มีวันได้ไปผุดได้ไปเกิดตลอดกาลนะ ให้โอกาสกูสักครั้งเถอะอีกแค่ครั้งเดียวก็ยังดีอย่างน้อยกูก็ยังได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อมึงแล้ว สำหรับโตสนี่คือคำพูดที่บาดแทงหัวใจเขามากที่สุดใจหนึ่งก็อยากจะช่วยน้องสาวเพียงคนเดียวให้หลุดพ้นออกมาจากโลกมืดให้ได้แต่อีกใจเขาก็ไม่อยากทำร้ายเพื่อน ไม่ว่าผมจะขอร้องยังไงไบเบิลก็ไม่ยอมถอยกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับ สายตาที่ทั้งคู่มองกันมันมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่ในนั้นแล้ว ก็ได้ไบเบิลครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายที่ผมจะยอมทำตามสิ่งที่นายขอแต่ถ้ามันไม่สำเร็จและพวกเราเอาดวงวิญญาณของยูมาไม่ได้นายจะต้องล้มเลิกทุกอย่างแล้วทำลายหนังสือเล่มนั้นซะ กลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติลืมเรื่องของผมลืมเรื่องของน้องต่ายให้หมดสัญญากับผมได้ไหม กูจะลืมมึงได้ยังไงวะโต๊ด อย่าขอให้กูลืมมึงเลยนะ มึงคนเดียวที่กูจะไม่มีวันลืมเด็ดขาด เสียงร้องสะอึกสะอื้นดังขึ้นอย่างเจ็บปวดหยดน้ำตาเปรอะเปื้อนไปทั้งใบหน้า ถ้าอย่างนั้นจดจำเอาไว้เฉพาะช่วงเวลาดีๆที่พวกเราเคยอยู่ด้วยกัน ก็เพียงพอแล้วล่ะ สัญญากับผมสิ ไบเบิลพยักหน้าทั้งน้ำตาในขณะที่โตสก็เอื้อมริมฝีปากไปจูบคนตรงหน้าเช่นกัน รสชาติของจูบมันมีแต่ความขื่นขมที่อัดแน่นอยู่ในใจทั้งคู่ กลับกันเถอะเดี๋ยวกูทำแผลให้ แบกเรากลับห้องหน่อยได้ไหมเหมือนกับที่นายเคยแบกเรามาตลอดน่ะ คำขอทำให้ไบเบิลต้องหันหลังพร้อมกับย่อตัวลงส่วนโตสก็พาดแขนไปที่คอใช้ขาสองข้างเกี่ยวไปที่เอว ตัวมึงนี่เบาลงไปทุกทีแล้วนะ เสียงพึมพำดังออกมาจากคนที่อยู่ด้านหลังต้องแนบหน้าไปที่ลำคอ เมื่อไหร่ที่ไบเบิลรู้สึกหนักและอยากเป็นอิสระก็แค่วางเราลงแล้วเดินต่อไปข้างหน้าโดยไม่ต้องหันกลับมามองก็เท่านั้นนะ กลับมาที่วรัญยูที่ตอนนี้ถึงกับซอยเท้าวิ่งด้วยความไวแสงเพราะไม่สามารถคาดเดาอะไรกับคนบ้าๆบอๆอย่างพลังได้จากคนที่เคยคิดว่าธรรมะธรรมโมบัดนี้กลับกลายเป็นคนขี้หื่นอย่างคาดไม่ถึงแถมยังจ้องจะแกล้งวรัญยูทุกครั้งที่อยู่ห่างกันตลอดเอ๊ะพี่ยูจะรีบไปไหนครับนั่น เสียงตะโกนของหินดังขึ้นจากเก้าอี้ม้าหินบริเวณลานกลาง พี่ปวดขี้มากเอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะ รุ่นพี่หนุ่มไม่รอช้ารีบตอบแล้วก็โกยตีนในทันที พอวิ่งมาถึงหน้าตึกวิศวะเสียงของรุ่นน้องอย่างเพลงก็ดังขึ้นมาอีกคนเอ้าพี่ยูทำไมเดินแบบนั้นล่ะครับ ลมมันเย็น ก็ลมมันเย็นน่ะ อยู่ไม่แม้แต่จะหันไปทางรุ่นน้องด้วยซ้ำได้แต่วิ่งจ้ำอ้าวท่าเดียวพอเดินมาอีกนิดก็เจอเพื่อนสนิทอีกกลุ่มใหญ่บริเวณหน้าตึกคณะบริหาร เฮ้ยยูสอบเสร็จแล้วเหรอ น็อตได้กระพริบตามองคนตรงหน้าที่กำลังเหงื่อซกใบหน้าบิดเบี้ยวไปด้วยความเสียวกระสั่นเป็นระยะจนบัดนี้ถึงขั้นหมดแรงรีบคว้าแขนของน็อตเอาไว้แน่น นี่มึงโดนตัวไหนมาวะอยู่ทำหน้าอย่างกับว่าโดนอะไรใส่ตูดมาสักอย่างนั่นแหละ ผมไม่ไหวแล้วจะช่วยจัดการไอ้บ้านั่นที เสียงลมหายใจหอบรวยรินทำให้บุญกับน็อตต้องหันมองหน้ากัน งั้นผมขอแอบดูอดีตก่อนหน้านี้สักหน่อยนะ พูดจบน็อตก็เริ่มใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองอ่านช่วงเวลาในอดีตของวรัญยูในทันทีหลับตาเพียงแค่อึดใจเดียวน็อตก็ถึงกับหลุดหัวเราะออกมาอีกคน แล้วก็หันไปกระซิบเล่าเรื่องทั้งหมดให้บุญฟัง เอาจริงมันก็มีวิธีจัดการเรื่องนี้อยู่นะครับตอนนี้ถึงจิตวิญญาณและความรู้สึกทางร่างกายของยูกับพลังจะส่งถึงกันได้ก็จริงแต่ถ้าผมพานายเข้าไปหลบในจิตใต้สำนึกของผมก็น่าจะตัดความรู้สึกทางด้านร่างกายออกไปได้นะ ตอนนี้จะทำอะไรก็เอาเลย วรัญยูตอบรับทุกอย่างที่เพื่อนคนนี้เสนอโดยไม่ต้องคิดส่วนน็อตก็รีบพยุงว่าที่ยมทูตหนุ่มมานั่งหลบหลังต้นไม้ใหญ่ พลังนายก็พอสักทีเถอะนะหยุดแกล้งได้แล้วผมรู้นะว่านายได้ยินสิ่งที่พวกเราคุยกันผ่านตัววรัญยูน่ะ ไอ้หมอนั่นมันบอกว่าแล้วไงใครแคร์ ปึดปึดคำตอบของพลังที่ออกมาจากปากยูทำให้ทั้งสองหนุ่มคณะบริหารต้องคิ้วกระตุก บุญมึงรู้ใช่ไหมว่าพอกูพายูเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วจะต้องทำอะไรต่อ น็อตหันไปยิ้มอย่างร้ายกาจความแค้นที่ถูกลูบคมมันช่างหนักหนายิ่งนัก ฮะตราบใดที่ยูยังหลบซ่อนอยู่ภายในจิตใต้สำนึกของมึงต่อให้กูทำอะไรกับร่างกายที่ไร้ดวงจิตวรัญยูมันก็ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่แต่คนที่น่าจะต้องรับกรรมไปเต็มๆก็คงจะเป็น <laughs> งั้นเริ่มด้วยสิ่งนี้ก่อนเลย บุญรีบถอดรองเท้าถุงเท้าของวรัญยูออกจนหมดแล้วดึงปากกาที่เหน็บอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังขึ้นมาชูเอาไว้ พยักหน้าส่งสัญญาณให้น็อตเริ่มปฏิบัติการดึงจิตของยูไปในจิตใต้สำนึกของตัวเอง เพียงพริบตาเดียวทั้งน็อตและวรัญยูก็นอนหลับไหลไปพร้อมกัน part พลังไตรภพพึ่งอรุณ ชีวิตเด็กปี 3 คณะนิเทศศาสตร์ สาขา ภาพยนตร์และภาพนิ่ง พอหลังจากส่งงานละครเวทีกับหนังสั้นเสร็จ มันก็เหลือวิชาที่ต้องสอบเพียงไม่กี่ตัวทำให้ชีวิตนั้นเรียกได้ว่าว่างแสนจะว่าง แถมช่วงนี้เด็กคณะอื่นก็กำลังสอบกันหมด พวกผมก็เลยไม่มีเรียนและไม่มีอะไรทำทั้งนั้น เช้ามาก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวสวดมนต์วนลูปมาอย่างนี้หลายวันแล้ว แถมสุดที่รักของผมเองมันก็เอาแต่อ่านหนังสือทุกวัน ไม่สิ เรียกว่าทุกครั้งที่ว่างเลยดีกว่า มันจะต้องหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน หมกตัววนเวียนอยู่แต่ในห้องสมุด จนแม้แต่ผมที่สื่อจิตถึงมันได้เนี่ย แทบจะจำเนื้อหาที่มันท่องได้หมดแล้ว ที่แย่ที่สุดคือยูมันไม่ยอมมาหาผมเลย ขนาดบอกให้มันมาอ่านที่คอนโด มันก็ทำเป็นไม่หือไม่อือ ลองคิดดูเอาเองเถอะว่าเวลาที่กำลังหลับตาสวดมนต์ก่อนนอนแล้วเห็นภาพแฟนตัวเองกำลังถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นเนี่ย ภาพที่มันกำลังถูสบู่ไปที่ตามผิวขาวๆลูบไล้ไปตามร่องอกหรือระหว่างขาเนี่ยทำให้ผมถึงขนาดได้แต่วนนะโมตัสสะอยู่อย่างนั้นเป็นร้อยรอบ สุดท้ายก็เป็นผมเองที่ตะบะแตกคาที่นอนเกือบทุกครั้ง แล้วผู้ชายที่ไหนมันจะทนไหวกันวะในเมื่อโดนยั่วซะขนาดนี้ มันก็ต้องใช้มือตัวเองกู้โลกเท่านั้น ข้อดีคือพอผมเริ่มลงมือกับตัวเอง ความรู้สึกมันก็ส่งไปหาไอ้เจ้ายูด้วย และภาพที่ยูมันต้องใช้ฝ่ามือยันกำแพงห้องน้ำ ปากก็ร้องเรียกชื่อผมเนี่ยมันโคตรเซ็กซี่เลยอะ แล้วอย่างนี้ใครมันจะอดใจไหวอะ ในที่สุดวันสอบวันสุดท้ายของยูก็มาถึง วันนี้แหละผมจะต้องทำให้ยูมันมาหาผมเองให้จงได้ คิดได้ดังนั้น ปฏิบัติการทวงแม่จ๋าจากพวกมารผจญทั้งหลายจึงได้เริ่มต้นขึ้น ผมรอเวลาจนถึงบ่ายบนเตียงนอนแสนนุ่มสำรวจตรวจสอบมาหมดแล้วว่า วิชาสุดท้ายที่มันสอบคืออะไร และแน่นอนว่าขอโพยข้อสอบของเด็กแพทย์ปีหนึ่งมาเกือบทุกวิชา ไม่สิ ทุกวิชาเลยต่างหาก โดยเฉพาะเคมีทางการแพทย์เนี่ยยูมันน่าจะอ่อนที่สุด เพราะพื้นฐานม.ปลายมันแทบไม่มีเลย เห็นอยู่มันจ้องกระดาษคำตอบแล้วสงสารน่ะ ไอ้ผมเองก็เรียนสายวิทย์คณิตตอนม.ปลายมาด้วยสิ จะไม่ช่วยมันก็กระไรอยู่ ยูแอลกอฮอล์กับฟีนอลมันมีฟังก์ชันก็คือหมู่ไฮดรอกซี ขอบคุณนะครับพลัง พอเห็นไอยูมันยิ้มแล้วเริ่มเขียนคำตอบ ใจผมมันก็ตื้นตันอย่างบอกไม่ถูก สุดท้ายก็เผลอบอกคำตอบไปเกือบทุกข้อ ทั้งที่ยูมันน่าจะทำได้อยู่แล้ว พอได้แล้วแหละครับ พลังทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างกับโกงข้อสอบเลยนะ พอยูมันพูดแบบนี้ ผมก็พูดไม่ออก ได้แต่มองกระดาษคำตอบผ่านสายตาของเขา บางข้อมันก็มีผิดนั่นผิดนี่นิดหน่อย แต่โดยรวมก็ถือว่าตอบได้สมบูรณ์ดี พอยูมันเขียนข้อสุดท้ายเสร็จ ผมก็ทนรอต่อไปไม่ไหวแล้ว เหมือนกับมีใครสับสวิตช์ความดีลงปล่อยให้ความชั่วเข้าครอบงำ เริ่มลากนิ้วไปบนหน้าท้องอย่างแผ่วเบา จนยูมันถึงกับตัวเกร็งกำปลายปากกาแน่น ใช้ปลายลิ้นเล้าโลมเลียไปตามนิ้วมือของตัวเอง ก่อนจะขบกัดดูดดึงยูมันก็คงเสียวมาก จนมันเอามือของมันขึ้นมาปิดปากตัวเอง อย่า อย่าอะไร อย่าช้าเหรอ รีบส่งกระดาษคำตอบแล้วมาสักทีเถอะนะคิดถึงจะแย่อยู่แล้ว ไม่ได้ครับ ผมต้องอยู่เลี้ยงขอบคุณโต๊สกับไบเบิลก่อน สองคนนั้นเขาอุตส่าห์ช่วยติวให้ผมตั้งหลายครั้ง ไม่ยอมโว้ย คนทางนี้รอมาตั้งอาทิตย์หนึ่งแทนที่จะรีบมาหาดันเสือกจะไปฉลองกับเพื่อนอีก ไม่ได้การ ไม่ได้การ ขืนปล่อยให้ไปต้องยาวแง่แง่เลย เผลอๆอาจจะไม่มาวันนี้ด้วยซ้ำ แต่กูก็ช่วยมึงตั้งเยอะนะยู ใจคอจะปล่อยให้กูรอมึงถึงเมื่อไหร่เนี่ย ว่าแล้วก็ล้วงมือไปขย้ำช้างน้อยเล่น ซึ่งแน่นอนว่ายูมันก็ถึงกับสะดุ้งเฮือก ถ้ายังไม่รีบมา รับรองเลยว่าได้อับอายขายขี้หน้าคนทั้งห้องแน่ ไอ้เลวหยุด ปากดีอย่างนี้ต้องโดนทำโทษสถานหนักอุ้ย คราวนี้ถึงขั้นจัดหนักจัดเต็ม รู้สึกได้ว่ายูมันกำลังกัดริมฝีปากแน่นอน ภาพที่มันเดินไปส่งกระดาษคำตอบ แล้วออกไปนั่งหอบหายใจรวยรินพิงหัวเข้าหาเสากำแพงช่างปลุกเร้าอารมณ์ราคะของผมยิ่งนัก แต่ก็ต้องหยุดมืออีกครั้ง เมื่อเพื่อนสนิทของมันในคณะสองคนเดินตามออกมาขัดจังหวะซะก่อน พอสักทีเถอะนะ ไม่ได้การขนาดทั้งติ้วทั้งบิ้วถึงระดับนี้วรัญยูยังมีหน้าไปกินข้าวกับเพื่อนในลงคอ จิตใจทำด้วยอะไรวะ แต่เหมือนสวรรค์เปิดทางสว่าง จู่ๆสองหนุ่มมันก็ขอตัวกลับกันไปก่อน ทุกอย่างช่างลงตัวยิ่งนัก ฟ้ามีตาจริงๆ ผมไปแน่ จะไปฆ่านายด้วยมือของผมเองนี่แหละ พอเห็นว่ายูมันเริ่มวิ่งจากคณะออกมาทางหลังมหาวิทยาลัย ใจผมก็ชื้นขึ้นเยอะ แม้ว่าระหว่างทางจะมีอุปสรรคขัดขวางอยู่บ้างประปราย นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะทุกครั้งที่ใครเข้ามาทักทายแฟนผม ผมก็จะทำตัวเหมือนไวบราทอสไข่สั่นไร้สาย จนยูมันต้องวิ่งหนีหนีบขาอย่างน่าสงสาร อีกนิดเดียวก็จะออกนอกประตูรั้วมอแล้ว แต่ก็ดันจ้าเอ๋กับมารร้ายกลุ่มใหญ่ ไอ้พวกเด็กคณะบริหารนั่นเอง ยูมันไม่รอช้า รีบขอความช่วยเหลือจากไอ้น็อตไอ้บุญโดยทันที เอาจริงก็บาดเสียวนิดหน่อยแต่ไม่กลัวหรอกจ้ะ ยังไงซะ พวกมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ต่อให้เห็นอดีตที่เราสองคนเคยไปทำอะไรแล้ว มันก็เป็นยังไงล่ะฮะ คิดเหรือว่าจะถอดอาคมผูกชะตาของร่างทรงได้ ฝันไปเถอะนา พลัง นายก็พอสักทีเถอะ หยุดแกล้งได้แล้ว ผมรู้นะว่านายได้ยินสิ่งที่พวกเราคุยกันผ่านตัววรัญยูนะ ภาพและเสียงของน็อตปรากฏขึ้นในหัวของผมผ่านสายตาของวรัญยู รู้ทั้งรู้ว่าถ้าคนเป็นแฟนกันมันก็ต้องอยากจะมีเวลาอยู่ด้วยกันนะสิ ที่ตัวเองยังกระตุกตูดตามพี่กายต้อยๆเป็นลูกหมา แล้วจะมาทำเป็นขัดขวางเรื่องของผมเนี่ยนะ ยังไงก็ไม่ยอมหรอก แล้วไงใครแคร์วะ ประกาศสงครามแม่ง จู่ๆสายตาของไอ้น็อตมันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มุมปากกระตุกนิดๆ กับรอยยิ้มอันแสนสะพรึง หลังจากนั้นพวกมันสองคนก็บ่นอะไรออกมาก็ไม่รู้น่ารำคาญชิบหาย รู้ตัวอีกที ภาพตรงหน้าของวรัญยูก็ดับวูบหายไปเลย เหมือนกับยูมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ความรู้สึกเหมือนจิตของยูหายไปจากโลกใบนี้ไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง ที่ที่ผมตามไปไม่ถึง ด้วยความร้อนใจ ผมรีบกระโดดลงจากเตียง คว้าโทรศัพท์มือถือกดเบอร์โทรแฟนตัวเองอย่างว่องไว ตูดตูด เซฮายเสียงของไอ้บุญตะโกนดังลั่นลำโพง พวกมึงเอาเมียกูไปซ่อนไว้ที่ไหนวะ บอกมาเดี๋ยวนี้นะไอ้บุญ อยากรู้ มึงก็ตามหาเอาเองสิว่าพลัง แต่ก่อนอื่นโทษฐานที่มึงแกล้งไอ้ยูและกล้ามาลูบเหลี่ยมพวกกู มึงต้องถูกทำโทษ ทิ้งตัวนั่งลงบนเตียงนอนด้วยใบหน้าซีดเผือก มึงจะทำอะไรกู จู่ๆมันเหมือนกับมีใครเอาปากกามาลากเขียนบนฝ่ามือเท้าทั้งสองข้าง ไอ้บนหยุด กูยอมแล้วเฮ้ยช้าไปแล้วต่อย ทีเจ้ายูมันขอให้มึงหยุดมึงยังไม่ยอมเลย ผมสัมผัสได้ถึงนิ้วมือที่ลากขึ้นมาตามหน้าแข้ง รับรู้ได้ถึงไอสังหารอันเย็นยะเยือก บอกลาคนขาวมึงได้เลยไอตัวแสบ เม็ดเหงื่อผุดขึ้นมาบนใบหน้า สายตาก้มลงไปมองไปที่หน้าแข้ง เพ่งมองขนเส้นหนึ่งที่อยู่ๆก็ดีดตัวตั้งขึ้นราวกับมีคนจับเอาไว้ อย่านะ please จึก ขนขานุ่มสลวยสวยเก๋กระตุกหลุดลอยไปตามแรงลมของเครื่องปรับอากาศ แต่กระนั้นแล้วเสียงโหยหวนของผมกลับดังลั่นไปทั่วทั้งตึก จึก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 ไร้ซึ่งคำตอบและความปราณีใดๆจากไอ้บุญทั้งสิ้น มันรัวถี่ยิบชนิดที่ต้องดีดเป็นกุ้ง เอาล่ะ แล้วก็มาถึงรอบสัมมนาคุณชิ้นใหญ่ ถ้ามึงยังไม่เลิกแกล้งอายุ มึงจะต้องโดนแบบนี้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าบุญมันจะทำอะไร แต่สัมผัสได้ถึงร่างของยูกำลังถูกพลิกนอนคว่ำแถมเหมือนกับมีอะไรคันยิกยิกแถวร่องก้นด้วย สิ่งที่มันทำนั่นได้สร้างความเจ็บปวดจนถึงขีดสุด ไอ้บุญอย่าหยิกจี้กูไอ้ สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ คือ อะไรวะคือแรกๆมันก็เศร้าแหละแต่อยู่ดีๆ เฮ้ยผมชอบการเล่าเรื่องแม่งว่าเฮ้ยสนุกมากคือแบบตอนนี้แม่งแรกๆก็เศร้าแหละตอนนี้แม่งกาวเฉย